ทำไมเข็มความเร็วรถยนต์ต้องมีเผื่อไว้ แม้ว่ารถไม่มีทางวิ่งถึงก็ตามครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
เคยสงสัยหรือไม่ครับว่าทำไมความเร็วสูงสุดบนเรือนไมล์ของรถแต่ละคัน ถึงสูงกว่าความเร็วจริงที่รถคันนั้นสามารถวิ่งได้เสมอ อย่างเช่น Bugatti Chiron ที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังต้องเผื่อเรือนไมล์ไว้สูงถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันนี้นะครับผมมีคำตอบมาฝากกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ ทำไมความเร็วสูงสุดบนเรือนไมล์ถึงต้องสูงกว่าความเร็วจริงที่รถวิ่งได้เสมอ เชื่อว่าสมัยเด็กหลายคนนะครับ คงคิดว่าความเร็วสูงสุดที่โชว์บนอยู่เรือนไมล์ของรถนั้น หมายถึงความเร็วสูงสุดที่รถคันนั้นนะครับ สามารถวิ่งได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรือนไมล์โชว์อยู่ที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เข้าใจว่ารถคันนั้นนะครับ สามารถวิ่งได้ถึง 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นจริงๆ แต่พอโตขึ้นมาแล้วนะครับ ถึงได้รู้ว่ารถแทบทุกคันบนโลกใบนี้นะครับ ไม่สามารถขับไปถึงความเร็วสูงสุดที่โชว์บนเรือนไมล์ได้เลย เว้นแต่ว่าจะมีการ modify เครื่องยนต์อย่างสุดพลังจริงๆเท่านั้นครับ สาเหตุนะครับที่ผู้ผลิตรถยนต์ถึงต้องเผื่อความเร็วสูงสุดบนเรือนไมล์มากกว่าความเร็วที่รถวิ่งได้จริงนั้น ก็เพื่อให้ช่วงความเร็วที่ใช้งานจริง ช่วงตั้งแต่ 0 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมากกว่านั้นเล็กน้อยนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ง่ายต่อการอ่านนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ การที่เข็มเรือนไมล์นะครับ เผื่อความเร็วสูงสุดไว้มากกว่าความเร็วจริงนั้น ยังมีส่วนด้านจิตวิทยาเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ขับขี่นะครับ ใช้ความเร็วสูงสุดจนเกินไปอีกด้วยครับ เช่น ถ้าเรือนไมล์นะครับ แสดงความเร็วสูงสุดที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีจุดกึ่งกลางตำแหน่ง 12 นาฬิกา อยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากผู้ขับขี่นะครับ ใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนด เข็มความเร็วนะครับ จะขึ้นลงเฉพาะฝั่งซ้ายของเรือนไมล์เท่านั้น แต่หากใช้ความเร็วสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับ หรือเกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เข็มความเร็วนะครับจะเริ่มเบี่ยงมาทางด้านขวา ช่วยกระตุ้นให้ผู้ขับขี่นะครับ รู้สึกว่ากำลังใช้ความเร็วสูงเกินกว่าปกตินั่นเองครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เรือนไมล์ของรถนะครับที่วางจำหน่ายในญี่ปุ่น ถูกกำหนดความเร็วสูงสุดไว้ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากกฎหมายของทางญี่ปุ่นเองนะครับกำหนดให้รถทุกคันที่ออกจากโรงงานจะต้องล็อกความเร็วสูงสุดไว้ไม่เกิน 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ เมื่อทราบเช่นนี้แล้วนะครับผมก็คงหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเรือนไมล์รถยนต์นะครับถึงต้องกำหนดไว้ถึงขนาดนั้น ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
While lying on my bed, staring into the sky, remember what you said. Don't wanna get away from you anymore. I think this is the last time. I'm just a new guy to this whole relationship, trying to wrap around my head and overthink.